ไอโมบายสเตเดียมครับเป็นเกมระหว่างบุรีรัมย์ PEA พบกับ Chaingmai FC เกมของคู่นี้เนี่ยนัดแรกเสมอกัน0-0ครับเกมของคู่นี้ครับเป็นบุรีรัมย์ PEA ขึ้นนำไปก่อน จากการหลุดเข้าไปยิงของแฟรงค์อาชีปงครับเพียงแค่นาทีที่ 9 บุรีรัมย์ PEA ขึ้นนำ1-0แต่ Chaingmai FC ครับตามมาตีเสมอได้เป็นผลสำเร็จจากความผิดพลาดของแผงหลังบุรีรัมย์ PEA ครับบอลนั้นมาตกที่ยุทธจักรทางด้านของพานุวัฒน์อาจอินครับกดลูกนี้เต็มๆเป็นประตูตีเสมอ1-1 นาที 37 ครับ บุรีรัมย์ PEA ขึ้นนำอีกครั้งจากลูกนี้ครับลูกยิงไกลอันสุดสวยของยุทธจักรก้อนจันทร์บอลนั้นมุดเข้าสามเหลี่ยมครับเป็นประตูให้กับบุรีรัมย์ PEA ขึ้นนำอีกครั้ง2-1ในครึ่งแรก ส่วนเกมในครึ่งหลังครับ ผ่านมาถึงนาทีที่ 60 บุรีรัมย์ PEA ได้ลูกเตะมุมครับแล้วก็เป็นจักรพันธ์แก้วพรมปั่นลูกเตะมุมลูกนี้บอลนั้นเข้าประตูไปเลยครับเป็นประตูให้กับบุรีรัมย์ PEA ขึ้นนำ3-1และจบ 90 นาทีก็เป็นชัยชนะของบุรีรัมย์ PEA เหนือ Chaingmai FC ครับผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้เป็นผลสำเร็จนะครับ